สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่องของม.ปลายนะครับ เรื่องเซตนะครับกำหนดให้ u คือเท่ากับเซต1 2 3 4ตรง u นะครับเขาเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์นะครับ ก็คือตัวที่เรากำหนดไว้ว่ามันมีเลขอะไรที่เป็นไปได้บ้าง มีเลขอะไรได้บ้าง ก็คือมีเลขเป็นเลขได้ 1 2 3 4 นะครับ จนเขียนเซต A B และ C นะครับ แบบแจกแจงสมาชิก เดี๋ยวครูเฟิร์สจะลองทำให้ดูก่อนนะครับนะ ข้อที่1เนี่ยนะที่โจทย์บอกว่านะโจทย์บอกว่า a เท่ากับเซต x ที่ x เป็นจำนวนคู่ ให้เราย้อนกลับไปดูที่ตัว u เนี่ยนะครับว่าจำนวนคู่ใน u มีเลขอะไรได้บ้าง ก็คือเลข 2 แล้วก็เลข 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยว่า a เท่ากับเซตของเลข 2 แล้วก็เลข 4 นะครับ คราวนี้พอมาดูข้อ1นะครับนะเข้าใจแล้วเนาะง่ายๆ ข้อที่ 2 b เท่ากับเซต x ที่ x เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูที่โจทย์กำหนดว่า u เนี่ยคือ 1 2 3 4 จำนวนเฉพาะมีแค่เลข 2 กับเลขอะไรลูก3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า b เท่ากับเซตของเลข 2 แล้วก็ 3 ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะ เอาแค่เฉพาะที่มันอยู่ในตัว u ตรงนี้เท่านั้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยข้อสุดท้ายก็คือ 3c เท่ากับเซต x ที่เลขที่อยู่ในนี้ in the u นะครับ ก็คือ x บวกกับ 2 มากกว่า 3 ข้อนี้ลองตอบมาดูนะครับว่านะเป็นเลขอะไร โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคราวหน้าครูเฟิร์สจะอะไรมาสอนต่อไป